อ
ไม่ไม่ถึงกับเปิดตัวเขาเอาดอกไม้มาแสดงความยินด
ไม่ถึงกับเปิดตัวเลยเปิดเลยแหละ
ี <laughs> หรอ
แต่ถือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกรู้สึก
อย่างเป็นทางการ
เออ
ไงบ้าง
ไม่ก็ครั้งที่แล้วไปแซวเขาเปล่าอ๋อ
อ๋อ
ช่วยไม่ได้เรา lucky in game lucky in love ว่า
อาการมันเป็นยังไงล่ะหอบเขาหอบดอกไม้ดอกกุหลาบนะ
เออ
มาให้ถึงหน้าเวทีเลย
ใช่หอบดอกกุหลาบเขาบอกว่าหนึ่งร้อยดอก
อ๋อนับแล้วเหรอ
เขาเขียนอยู่ในการ์ด
อ๋อ
ความหมายคืออะไรอ่ะ
สิ่งความหมายคืออะไรคะ
ความหมายคืออะไรนะเออแบบเหมือนรักนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แสดงถึงความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
จริงๆรู้สึกไงคนมองว่าเปิดตัวครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ก็ก็ดีเพราะเราก็ไม่ได้ปิดเราก็ไม่ได้เปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้ไปชอบแบบมาพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นผู้หญิงเนาะ
แล้วโปรไฟล์ได้ไหมคะเขาชื่ออะไรเป็นใคร
แนะนำแนะนำตัวให้เขา
ก็จะอยากรู้จัก
อ๋อ
แนะนำตัวเขาให้ให้เพื่อนๆพี่ๆหน่อยเออ
จะได้เขียนข่าวถูก
เควินเขียนยังไงนะเขียนไม่เป็นเลยส่งภาษาไทยขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
<laughs>
ก็เขียนได้แล้วไ
เออ
เอาแนะ
ง
ส่งมา
แนะนำหน่อยเร็วแนะนำ
เออ
เออ
เขาชื่ออะไร
ส่งภาษา
ก็
คะ
ไทยขึ้นมาทันทีเลยบอกหน่อยสิ
ก็เป็นคนน่ารัก
<laughs> เขาชื่ออะไร
<laughs>
ก็รู้อยู่แล
เอาก็ก็พูดให้หน่อยส
้ว
เราต้องพูดิไง
อ่
เออ
เผื่อแฟนๆไม่รู้พวกพี่
า
เออ
เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือน
อ่
เดี๋ยวเดี๋ยวออกเสียง
กัน
า
ผิด
เออกลัวเขียนผิดแต่เขียน
เออ
เรียกอะไรเรียกคุณเค
ข่าว เออเขาเป็นคนที่ไหนครับดูเหมือนเป็นลูกครึ่งเลยปะ
อ่า เออไม่ค่ะแต่ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษเป็นหลัก
อ๋อ
ใช่ใช่
แสดงว่าเขาฟังพวกพี่ไม่รู้เรื่องแน่เพราะพี่พูดไม่
เขาฟังรู้เรื่องเขาเขาไทยด้วยอังกฤษได้ค่ะใช่
เอาเหรอ พอจะบอกได้ไหมเขาเป็นใครทำอะไรยังไงพอ
นักธุรกิจ
ก็เป็นนักธุรกิจแหละ
เอาเอาแค่พอสังเขป
ก็เป็นนักธุรกิจท่านหนึ่ง
อืม
ท่านหนึ่ง
เออ
ใช่
ลูกครึ่งไหม
ไปถามเขาสิ
เอา
ไม่
แต่แต่แต่เหมือนแต่เหมือนลูกครึ่งแต่ว่า
ไม่
ป้า
เออ
ไม่ค่อยคนไทยแท้เลยเหรอ
เขาลูกครึ่งปะ
ไม่ไปเรียกมา
มี
เขาต้องไปสืบเชื้อสายกันเองนะ
ถาม
สามารถสามารถเรียกเขามา
ถ้าถ้าถามถ้าถามมินก็คือไทย
สามารถเรียกเขามา
ใช่แต่มินว่าเขาก็มีคงมีเชื้ออะไรแหละเออ
อ๋อ
เอาดอกไม้มามอบตรงนี้ให้เป็นทางการอีกรอบนึงได้ไหม
เออขออีกรอบหนึ่ง
ไปเรียกมาสิ
เอ้ย
เอ้ยอย่าท้านะ
ทีมงานอยู่ไหนจ้า
อย่าท้านะ
เรียกมา
อ่ะจริงๆเขาจริงๆเขาเขินไหมการที่แบบมาเจอสื่อเยอะๆอย่างเงี้ยเขาเขินไหม
เออเออ
เขาก็เขินแหละตามตามภาษาใช่แม้ก็กล้องสาดซะขนาดนั้นแฟดแผลบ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 ขนาดนั้น
เออ แต่เรา เออแต่เราดูไม่เขินนะเราดูชิลจัง
หรอจริงเหรอ ตอนนี้หน้าชาแล้วนะ
<laughs> อ๋อเหรอ
เราเรียกแทนตัวเขาว่าอะไรคะเรียกแทนตัวเขาว่าอะไร
อะไรนะ
เรียกเรียกเขาเรียกเขาว่าอะไร
เบฟ หรือว่ายังไง
ที่รัก
อุ้ยมีหลายชื่อ
ที่รัก
อ่
<laughs>
ฮัน
า
นี่เรียก
นี่อ่ะ
เอ้ย
พี่เอสเรียกผู้จัดการมีมาสัมภาษณ์ดีกว่า
ฮันนี่เปล่า
ค่ะ
มีที่รักนะเมื่อกี้
เออแทนแทนตัวกันว่าที่รัก
มีมีหลายอย่างมีหลายอย่างมีหลาย
เอ
บ
อย่าง
อ
แล้วแล้วรักครั้งนี้ไปเจอมาได้ยังไง
ี
เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนอย่างที่สัมภาษณ์มาตลอดเพื่อนกันมาสิบปีแล้วค่ะถ้าถ้านับรู้จักกันปีนี้น่าจะสิบสองปีแล้วค่ะ
คะ
โอ้
ใช่
แล้วตกลงเป็นที่รักกัน นานแค่ไหนแล้วนะ
เนื้อเนื้อเนื้อ
<laughs>
ก็ นั่นแหละค่ะ
อ้าว
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้เริ่มตอนไหนเหมือนกันต้องเรียกเขามานับ
นับนับตั้งแต่
เออ
ใช่
ตอน
คือมัน
ภาพเบอร์เบอร์นั้นไหม
มันเป็นเพื่อนกันมาตลอดอ่ะมันมันไม่รู้จะนับตอนไหนอ่ะเออ
เออ นับตอนลงภาพเบอร์เบอร์ไหม
เออก็ได้นะ
เอาเหรอ
ต้องไปถอยวันดู
อ่า
ใช่
สองปีปีกว่า
ปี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 กว่า
ใช่
ปีกว่าที่เป็นแฟน
เอ้ย
<laughs> ไม่มันมันไม่มันไม่มีสถานะบอกนะตอนแรกอ่ะ
อ๋
ใช
เออ
อ
เป็นเป็นยัง่ไงบ้างคะ
ก็เปิดตัวแล้วไง
เหมือนแบบเหมือนข้าม friend zone อะไรอย่างเงี้
โอ้ย
เอ้ย
ยข้าม friend zone
คือแล้วตอนนี้เรียกแฟนได้เต็มปากไหมคะ
ข้ามยากแต่ข้ามได้นะ
เออ
เออ
เป็นเป็นยังไงบ้างคะพอ
เราเรียกเราเรียกเต็มเต็มเลยไหม
เออเรียกแฟนได้เต็มปากไหมคะตอนนี้
ใช่
พี่จะได้เขียนถูก
เออ เออเรียกอะไรดีเรียกอะไรดี
พยักหน้าก็ได้
ก็เรียกแฟนแล้วแหละ
อืมก็เปิดตัวขนาดนี้แล้ว
เออ
เรียกเอออยากเรียกอะไรก็เรียก
ที่จะเรียกเราเรียกว่าแฟนได้ไหม
ก็คนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็คบกันอยู่อ่ะก็คบกันอยู่อ่ะดูแฟน
เออ ก็เป็นแฟนนั่นแหละ
เออเรียกอะไรก็เรียกไป
จากจากเพื่อนที่เรื่องสถานะมามัน feel มันเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าคบกับเป็นเพื่อนกันมาก่อนมันสบายใจกว่าหรืออะไรยังไง
เออ
รีวิวซิรีวิวซิ
มันแทบไม่ต่างเลยอ่ะมันเออรีวิวใช่ไหม <laughs> รีวิวระหว่างการเป็นเพื่อนกับการข้าม friend zone ใช่ไหม
เออ
มินว่ามันเหมือนเดิมคือแบบแทบไม่ต้องปรับอะไรเลยคือแบบมันเหมือนกับเขารู้จักเราเรารู้จักเขามานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าถามมินอาจจะอาจจะแบบว่าสิบปีที่แล้วมินอาจจะเป็นเวอร์ชันเด็กๆหน่อยเขาก็อาจจะเป็นเวอร์ชันเด็กๆหน่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยบางทีก็
อืม
แต่ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ
อ๋อ
อ่าก็จนทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยทะเลาะกันเลย
อืม
มันก็เลยเป็นความสบายใจอ่ะ มันเหมือน support กันทุกเรื่อง เราอยากทำงาน เขาอยากทำงาน ก็ก็ support กัน
เควินเขา spoil เราหรือเปล่า
ก็ spoil อยู่นะ
เออ
<laughs> ก็แบบเหมือนดูแลเสิร์ฟน้ำแบบสวมรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเออเจ้าหญิง
เออ โอ้ เจ้าหญิงเลยนะ
<laughs> เขาดูแลดีค่ะเขาดูแล
เออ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 แล้ว
ก็คือเป็นเป็นจุดที่แพ้ใจเลยไหมคะแบบว่าดูแลเก่ง
เออไปแพ้อะไรไปแพ้ใจอะไรเขา
แต่แต่คือเขาดูแลอย่างเงี้ยตั้งแต่เป็นเพื่อนแล้วแต่ว่าตอนนั้นมันยังมีความว่าเพื่อนเนาะบางบางอิริยาบถเขาก็ทำไม่ได้
อืมอืม
เออแล้วก็เราก็ไม่คิดกับเขาแบบนั้นด้วยแบบตอนนั้นก็คือจริงๆตอนสมัยเป็นเพื่อนมีคนเชียร์
อืม
มีคนเชียร์เยอะมากแม่มินก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อ
ใช่แล้วมินก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่าพูดแบบนี้นะแบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเรายังพูดกับแม่อยู่เลยว่าแบบเราไม่สามารถคิดกับเขาแบบนั้นได้เพราะมันเป็นเพื่อนไงใช่
เออ
แล้วแล้วตอนตอนนี้แม่ว่าไงคะแต่งเลยเลยไหมคะเพราะว่าแม่เชียร์มาตั้งแต่
แล้ว
ใช
ต้น
เออ่ แม่แม่ก็เอ็นดูเออแม่ก็เอ็นดูเขามากมากกว่ามินอีก
เออ
แม่ถามไหมคะเมื่อไหร่แต่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ถามว่าเขาเขาเขาปล่อยมินตามสบายอะไรอย่างเงี้ย
งั้นพี่ถาม
แล้วเราเมื่อไหร่ดีคะ
เอา
งั้นพี่ถามเลย
<laughs> ถามเขาสิเขาต้องขอเราได้มินไปขอเขาได้ยังไง
<laughs> เพราะมินเพราะมินเคยบอกว่าถ้าเปิดปุ๊บคนนี้คือแบบใช่แน่นอน
มีไหมอะ
เออก็ถ้านะปัจจุบันถามมินนะมินก็
แต่งเลย
เออ
ว่าก็ใช่อ่ะเออแต่ก็แบบ
เออ
มันเป็นเรื่องอนาคตอ่ะใช่ เราอาจจะยังไม่สามารถออกมาให้สัมภาษณ์แบบการันตีอนาคตอะไรได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าณวันนี้คือ
เออเออเออ
มันคือการมีความสุขณปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็ทำให้มินมีความสุขนะ
จะมีโอ จะมีโอกาสได้ออกงานคู่หรือสัมภาษณ์คู่อีกไหมครับหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีคนติดต่อมาเออ
ก็ติดต่องานติดต่องานได้ค่ะใช่รอบหน้าก็เรียกเขามาสัมภาษณ์เองเนาะ
เออ เออ
เออ เราให้เป็นผู้หญิงยืนสวยๆบ้าง
รอบนี้เลยได้ไหม
ฮะ
เออ
ที่ไหน
รอบนี้เลยได้ไหม
ก็เขาไม่มาไม่ใช่เหรอ <laughs> ได้ข่าวไปถามเขาแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ ใช่
ไอ้จริงมีรู้สึกไงบ้างถ้าเกิดว่าวันนี้วันนี้เราเปิดหน้ามาแล้วอย่างเงี้ยคนต้องไปหาเปิดวาร์ปแน่ๆงานเนี้ย
ใช่ เออ อนุญาตให้เขาเปิดวาร์ปไหม
อ่า เปิดได้เลยคือมินไม่ได้ปิดแต่เขาปิด private เขาจะรับหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องนะ
อ้าว
<laughs> แบบแต่เขาไม่ลงรูปตามไปเขาก็ไม่ลงรูปอ่ะ
น้อยใจเขาเหรอคะ
งั้นฝาก
อะไรนะ
น้อยใจไหมไม่ลงรูป
เขาไม่เล่นโซเชียล
อ๋อ
คือแบบ
งั้นฝากมินเล่นโซเชียลแทนเขาได้ไหม
ต่อไปเราลงรูปเปิดหน้าได้
เออหลังจากนี้
เออลง
แล้วนะ
เออ up up มากขึ้นได้ไหมอะ
ลงรูปเปิดหน้าให้ทุกคนได้เลยได้ไหม
up มากขึ้น
แหมเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปกันไปเยอะไม่ใช่เหรอ
มันไม่พอไง
เอามันไม่
เออแล้วต่อแล้วต่อไปจะลงรูปแบบเปิดหน้าเลยไหมไม่ไม่ต้องหันหลัง
<laughs> เออไม่ต้องบิดไม่ต้องเบลอแล้วเนี่ยขอร้อง
ไม่
ได
ล่ะ
ต้องไม่ต้องไม่ต้องเปิดดอก้ไม้
ก็ถามเขาว่าเข้าพร้อมมินก็พร้อม
เออ
ไม่แล้วตัวมีนเองอะถ้าเกิดหลังจากเนี้ยคือเปิดตัวแล้วอะ
เออ มินพร้อมเปิดเต็มที่ได้ไหม
เราพร้อมที่จะลงรูปแบบว่าเห็นหน้าชัดๆคู่กันไปเลย
เออ
ก็ลงมินก็ลงได้นะถ้าถามมินแต่ว่าแบบอาจจะต้องแบบแต่มินส่วนใหญ่มินจะถามอยู่แล้วเวลาลงรูปแบบลงมีเพื่อนก็จะถามว่าลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อต้องให้
หน้าอ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ต้องได้รับการอนุญาตจากเขาก่อนนิดนึง
ใช
คือเขายังไม่พร้อมว่ากัน
่ ก็ใช่ก็เขายังไม่เขายังไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่ลงรูปหรออะไรอย่างเงี้ยใช่
หลังจากนี้ล่ะ
เราว่า ก็เป็นเรื่องของอนาคต
อยากกับคำว่าเป็นแฟนมีนพีชญาอย่างเงี้ยเขาเป็นไงบ้าง
อันนี้ก็พยายามให้เป็น
คนรู้ใจคนรู้ใจนะบอกว่าเป็นคนรู้ใจเออ
<laughs> เออมินว่าเขาก็ชินแล้วแหละเออคือเขาก็แบบ รู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วอะมันปิดอะไรไม่มิดแล้วอะเออ
เออ แล้วถ้าพาดหัวอะไรว่าเป็นแฟนนุกเขาคงไม่ตกใจใช่ไหม
พลาดเบาๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเขาแบบกลัววงการบันเทิงเลย
อ๋อ โอ้
อันไหนมีลองลองซ้อมเรียกแฟนสิคะ
คนรู้ใจที่เรียกว่าที่รักได้ไหมคะ
ฮะอุ้ยอะไร
รีวิวการซ้อมเรียกแฟนหน่อยเพราะพี่ไม่เคยมีแฟนเลยไม่รู้
เอออยากให้ซ้อมเรียกแฟนแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ยกตัวอย่าง
ตัวอย่างอะไร
สักหนึ่งท่อนเออ
เออมันก็ต้องไปเรียกกันเองสิ
แฟนเรามียังไงคะ
จะมาเรียกอะไรตรงนี้เล่า เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
เออ
เออ มีแต่ว่าตอนนี้เขาพอเขารู้ว่าจะมาเจอหน้าสื่ออะไรอย่างเงี้ยเขามีปรับสภาพกับอะไรอย่างเงี้ยปะกับพวกเราหรือเจออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาก็เริ่มที่จะยอมรับในกับความชินนั้น
มินว่าหลังจากที่เขาดูสัมภาษณ์มินไปเรื่อยๆอ่ะเขาก็ <laughs> เขาก็คงจะเริ่มแบบ
ผ่อนคลายเนาะ
ผ่อนคลาย <laughs> เพราะว่าเราก็ตอบแบบไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้
เออ
มันไม่ได้บางทีคอมเมนต์ที่เขาไปอ่านในสื่ออย่างเงี้ยมันก็จะมีเนาะที่แบบว่า แบบสื่อเราบางทีก็มันก็เติมแต่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยตามอรรถรสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเริ่มเข้าใจพวกพวกเรา
เออเออ
<laughs> ว่าแบบสาวแบบเออแวดวงของเรามากขึ้นว่าเออมันบางทีมันไม่ได้ถือสากันนะมันเป็นเรื่องน่ารัก
พูดแต่พวกเรา
กุบกิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เขาขี้อายป่ะปกติอยู่แล้วตอนที่คบกับเรา
ไม่นะแต่เขาก็จะเป็นฝรั่งฝรั่งนิดนึงก็คือแบบมีความเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเรื่องสิทธิมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อายุเท่ากันเป็นเพื่อนกัน
ใช่ใช่เป็นเพื่อนกัน
อ่าหลังจากนี้ถ้าเกิดแฟนๆให้เขามาแซวว่ายินดีด้วย ก็
ก็รับไว้ค่ะ <laughs> ก็
เออ
แล้วอย่างนี้เวลาไปไหนมาไหนไป เดทกันคือแฟนๆเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เออจริง ๆ ไปไหนมาไหนกันตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วนะเออแล้วจริง
อ๋อ
ๆ แฟนๆแฟนคลับมินก็เคยเห็นเอออาจจะแบบว่าแวบเห็นเห็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็บางทีแฟนคลับมินก็ตอนสมัยที่มีข่าวแรกๆอ่ะ แฟนคลับมินรู้แล้วว่าเป็นใครนะเพราะว่าเขาเคยเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแฟนคลับเชียร์เหมือนพวกพี่ไหมที่อยากให้มีข่าวดีเลย
เออ
เชียร์เลยเหรอ
หมายถึงว่าก็ถึงว่าแฟนพวกพี่ก็เชียร์ให้หนูมีข่าวดีเลยไง
เอา
อ๋อเหรอน่ารักจังก็
เออ ไม่แล้วแฟนคลับพวกเราอะเชียร์ไหมเพราะเขาเห็นมาแต่ก่อนพวกพี่อ่ะเออ
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ถามเรื่องนี้เลยเดี๋ยวไปถามก่อนนะ
ตอนมินอยากแต่งยังอ่ะ
มินเหรอมินยังอยากทำงานอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้มินทำหลายอย่างเกินไปแล้ว
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ถามเขายังคะ
เขามี
เออถาม
ว่าอยาก
เขามีเกริ่น
เขาหรือยัง
แต่งไหม
ไหมอ่ะ
ยังยังเขายังไม่ได้ยังไม่มีการแบบว่าพูดอะไรจริงจังเป็นกิจลักษณะ
<laughs> อืม
แต่ว่ามีบ้าง
จริง ๆ คุณพ่อก็ถามถามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ ชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
พ่อเขาหรือ
เพราะเราเพราะเรา
ว่าเรา
เขาอยาก
เพราะเราเพราะเรา
เขาอยากอุ้มหลาน
ว่าอย่างหลาน
เขารีบไงแต่คนอุ้มคือเราไง
อ๋อ
เออ <laughs> เราก็เลยแบบว่า แล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยใช่เวลาคุณพ่อเร่งมากๆก็ก็เลยบอกเขาว่าไปมีเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
เฮ้ย แรงมาก
<laughs> ไปมีเองอะไรอย่างเงี้ย
คือลาย
เออ ก็ก็แซวกันไม่สนิทกับคุณพ่อมากไงเออบางทีเขาบอกว่ามีเลยเดี๋ยวเขาเลี้ยงเองเดี๋ยวเขาจ่ายเงินเลี้ยงอะไรอย่าง
อ๋อ
เออ
เงี้ย ใช่เราก็เลยบอกว่าไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
แสดงว่าแม่ก็ปลื้มพ่อก็ปลื้ม
เขาก็แซวๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือเรายังไม่พร้อมแหละ
เออ
มินว่าด้วย timing อ่ะมันยังไม่ได้ ใช่มันยัง มันเดินทางเยอะมากเลยนะคะตอนเนี้ยบินต่างประเทศบินไปต่างจังหวัดบินกลับมาเนี่ยวันนี้บินมาสองวันเดี๋ยวพรุ่งนี้บินบินอีกอีกสามวันบินกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบ มันจะยากอยู่เหมือนกัน
เรียกว่าปีนี้แน่นปีหน้าว่าใหม่
ตอนนี้คิวยาวไปถึงเดือนหกปีหน้าแล้วนะ
โอ
แปลว่ากลางปีหน้าแต่ง
้ อ้าย
เพราะว่าว่างแล้ว
ว่างแล้ว
กลางปีหน้าเปิดกล้องอีกเรื่อง
อ๋อ
ไม่มีช่องว่างให้ความรักเลย
มีตลอดค่ะแต่ว่าเรื่องเรื่องของพิธีเอ่อเรื่องของพิธีก็ไม่ได้รีบ
นี่เรื่องแต่งงานเนี่ยเออ
อาจจะเว้นไปก่อน
นะ ทำงานก่อน
เราเป็นนัก manage
โอ้เราก็ค่อยๆไปตามธรรมชาติ
จริง
เออ
จริงจริงมินมินวางแผนไว้อีกสักกี่ปีดีถึงจะแต่งงาน
ไม่ได้ plan เลยอ่ะมินว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกเวลาเคยมีผู้ใหญ่บอกว่าเวลาเราพร้อมอ่ะมันจะพร้อมเอง
เออ
คือมันไม่ใช่ว่าเราเห็นเทรนด์ว่าเพื่อนแต่งไอ้นั่นคนนั้นมีลูกคนนี้แต่งงานบางคนโสดเงี้ยคือมินเป็นคนที่ไม่ตาม
ไม่ตามเทรนด์
อะไรเลยคือมินแบบว่าฉันมีความสุขแบบนี้แล้วก็เราเป็นตัวของเราแบบนี้อะไรเงี้ย
ถ้าเขาคุกเข่าขอแล้วคะ
ก็ก็ก็คง <laughs> ก็คงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่กลัวไม่กลัวมดลูกหรออะไรอย่างนี้
ฮะว่าแรงมาก
ใช่เราก็ต้องแบบ
ไม่ใช่ผู้หญิง
เป็นคำถามที่แรงมากเลย
ผู้หญิงไง
เราต้องแบบโอ้
แรงมากเลยอ่ะตัดออกนะเนี้ยเนี่ยตัดออก
จริงเออ เจ๊จ๋าตรงไป
อันนี้ on air ไม่ได้อันนี้ต้องใส่ตุ๊ดตุ๊ด
ไม่หมายถึงว่าแบบ
กลัวอายุเยอะแล้วมันจะแบบว่ามีลูกยากหรือเปล่าเออ
อะไรมินเพิ่งอายุเท่าไหร่เองยังเด็กอยู่เลย
เออ
เรื่องมีลูกยากอะไรอย่าง
อ๋อมินเตรียมพร้อมเตรียมการไว้หมดแล้วค่ะ
อ๋อคือฝากไข่อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียแบบไปนานแล้วค่ะใช่เตรียมการไว้นานแล้ว ใช่
โอเค ได้
แรงมากเลยอ่ะ
ไม่มันเป็นสัตว์อย่างงี้ไง
ไอ้คำถามนี้ต้องตอบไงคะปรึกษาคุณผู้ชมนิดนึง
สดดี
<laughs>